สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาไปชมใบไม้เปลี่ยนสี เป็นช่วงที่บรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีได้แบบสวยมากๆเลยนะครับจังหวัดนากาโนะนะครับเมืองมิโนวะนะครับจะเห็นได้ว่านะครับสองข้างทางใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือมีรถบัสนะรถบัสพานักท่องเที่ยวมาต้องซื้อตั๋วนะผมก็ไม่รู้นะครั้งแรกนะเนี่ย ให้
ご予約されたんですかね。
ให้
え、ああ、じゃあこれ右曲がっていただいた。
อ่ะให้
はい。
เดินไปขึ้นรถบัสนะอันนี้คือจุดที่เราขึ้นรถบัสนะครับ ออกเดินทางแล้วนะครับน่าจะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับขึ้นไปข้างบน บรรยากาศตอนนี้แบบบอกเลยว่าเย็นมาก ช่วงที่ชมบรรยากาศได้ดีที่สุดนะคือประมาณปลายเดือนสิบถึงต้นเดือนสิบเอ็ดนะครับ ส่วนมากน่าจะเป็นพวกน้ำนะครับแล้วก็ あのチャンネル登録お願いいたしますสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาไปชมใบไม้เปลี่ยนสีนะครับคือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ชมบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีได้แบบสวยมากๆเลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรประมาณปลายเดือนสิบนั่นเองนะครับใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับหรือที่ญี่ปุ่นเราเรียกว่าโคโยนะครับผมอยู่จังหวัดนากาโน่เขตที่ผมอยู่คือผมอยู่เมืองอินะ แต่ที่เราจะไปชมก็คือเราจะไปที่เมืองมิโนวะนั่นเองไม่ไกลจากนี่นะครับ ก็ดูจากเส้นทางจาก จี พี เอส แล้วนะครับก็ ประมาณสิบกิโลประมาณวิ่งรถประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ที่เราจะไปเนี่ยมีสองชื่อนั่นเองชื่อแรกก็คืออ่ามิโนวะดัม นะครับ ก็คือเขื่อนมิโนวะกับ โมมิจิโกะ นะครับมีสองชื่อแต่ว่าที่เดียวกันนะ จะเห็นได้ว่านะครับสองข้างทางนะครับใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับทั้งสีแดง สีเหลืองสีเขียวสลับกันไปอย่างเงี้ยสวย แค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะ คือประเทศญี่ปุ่นนะครับทางแบบเนี้ย จะเยอะมากนะครับ คือจะเป็นทางแบบอ้อมขึ้นไปเขานะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับ คือเขา เขาเรียกว่าอะไรอุโมงค์ที่แบบตัดผ่านตรงกลางระหว่างเขาก็มีแหละนะครับแต่ส่วนมากมันก็มีทั้งอุโมงค์แบบนั้นด้วยแล้วก็มีเส้นทางแบบนี้นะครับ เขาก็จะเลาะไปตามเส้นทางแบบนี้เลยนะครับอันนี้นะครับก็คือ รอลงไปข้างล่างนะครับ รถน่าจะเยอะดูท่าทางแล้วนะครับสิบนาทีผ่านไปนะครับ ยังอยู่ที่เดิม ยังไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย จะได้ไปไหมเนี่ย รถเคลื่อนตัวได้แล้วนะครับ สิบนาทีผ่านไป ผมไม่รู้หรอกเส้นทางว่าเป็นยังไงแต่ว่า ผมวิ่งตามเขาเอาเขาไปที่ไหนผมก็วิ่งตามเขาอะ อันนี้ก็คือมีนักรถบัสนะรถบัสพานักท่องเที่ยวมาใครที่ไม่มีรถส่วนตัวก็สามารถนั่งรถบัสเข้ามาได้นะครับ รถติดแล้วครับผมยาบายชูไตเอ่อ予約してない。
えっと、当日券も買えるんですけれども、えっと、せんごひゃくえんかかるんですが、止めて上見に行かれますか？
はい。あ、はい、そうです。
あ、見ますか？はい。
はい。
ですので、橋渡って右手でお金払うところありますので、そちらでお支払いいただいて、その後車止めてシャトルバスの方に乗り換えていけますので、お願いします。
はい。はい。あ、はい。はい。
では右ウインカー出したまままっすぐ進んでください。
คือมันต้องซื้อตั๋วนะผมผมก็ไม่รู้นะครั้งแรกนะเนี่ย ประมาณอ่าหนึ่งพันห้าร้อยเยนก็ไปตามเขาก็มั่วๆไปเอาอะ อาจจะต้องเปลี่ยนคือจอดรถไปที่นี่แล้วก็ ขึ้นรถบัสไปนะครับ เพราะว่าเขาห้ามเอารถส่วนตัวขึ้นไป ให้
ご予約されたんですかね。
ให้
え、ああ、じゃあこれ右曲がっていただいた。
อ่ะให้
はい。
อ๋อต้องจอดรถไว้ที่นี่นะครับคือรถขึ้นไปไม่ได้อะรถส่วนตัวนะ ผมก็นึกว่านั่งรถบัสอ๋อก็ว่าทำไมมีรถบัสวะ สนุกแล้วทีนี้ここに曲がるか。また聞かれるかな。เตรียมตัวแป๊บไม่รู้เรื่องเลยเอาจริงดีนะมีเงินสด นี่เราต้องเดินไปขึ้นรถบัสนะครับ ก็คือทางที่ผมมาเมื่อกี้แหละ ที่รถบัสจอดอยู่เราต้องเดินไปขึ้นตรงนู้น ทำอะไรวะไม่รู้อะ ไม่รู้อะเอาตัวให้เขาดู เราต้องไปขึ้นรถบัสตรงนู้นนะครับ นี่เขามีเขามีนี้ให้นะครับ เหมือนมีแผนที่แล้วก็จะมี เหมือนเป็นการ์ดให้ไปสแตมป์ตามจุดนะครับเรนจิวา
最終の下りがじゅうろくじよんじゅっぷんですので、
ให้
それに間に合うようにお願いいたします。
อ่ะให้ ให้ อันนี้เป็นสแตมป์นะครับ ก็คือรถคันสุดท้ายรถบัสคันสุดท้ายก็คือสี่โมงนะครับ ถ้าเวลานั้นก็จะไม่มีลงมาแล้วถ้าเกินเวลาเราต้องห้ามเกิน ผมชอบนี่มากเลยมันมี ไวไฟ ฟรีด้วยนะ ดูดิอันนี้คือจุดที่เราขึ้นรถบัสนะครับ เราก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้นะจะมีจุดถ่ายรูปตรงนี้จะเป็นอุโมงค์นะครับที่ผมบอกนะ เป็นอุโมงค์ให้ชมนะครับทนเนรุนั่นเอง นักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่ครั้งแรกที่ผมมาเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นรถบัส นี่
来ました。後ろのドアからお乗りください。
ใช่ นั่งนี้แล้วกัน ก็ออกเดินทางแล้วนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ขึ้นไปข้างบน ทีแรกผมนึกว่าคือมีรถส่วนตัวแล้วก็ขับขึ้นไปได้ แต่ว่า ถ้าเป็นช่วงเทศกาลแบบเนี้ย รถน่าจะเยอะ เขาน่าจะให้จอด เราจอดรถอยู่ข้างล่างตรงนู้นนะครับ แล้วเราก็นั่งรถบัสขึ้นมา ซื้อตั๋วนั่งรถบัสขึ้นมานั่นเอง เขื่อนที่ผมพูดถึงนะครับ เขื่อนมิโนวะ มิโนวะดัมนะครับ ระหว่างที่สองข้างทางนะครับ เขาก็จะมี เสียงอัตโนมัติเป็นการบรรยายเหมือนไกด์นะครับ ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยจะมีอะไรบ้าง มีประวัติอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี พันไม้อะไรบ้างนะครับ โอ้ดีมากๆเลย คือแบบสวยมาก นี่คือสองข้างทางนะ บรรยากาศนะครับ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา แล้วก็ ใบไม้ที่เปลี่ยนสี อันนี้คือเลาะตาม เขาไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไป ตอนนี้ขึ้นมาสูงมาก ตอนนี้ระดับจากน้ำทะเลก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อันนี้เป็นป้ายบอกนะครับว่าเราอยู่จุดไหนนะ เดี๋ยวถัดจากนี้ไปนะครับ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร จะเป็น อุโมงค์ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ตอนนี้เราลงมาจากรถแล้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมข้างในกัน บรรยากาศตอนนี้แบบบอกเลยว่าเย็นมาก ผมไม่รู้ไงว่าต้องขึ้นมาแบบนี้ ก็เลยใส่เสื้อมาแค่สองตัว คือแบบเย็นแล้วอะ ตอนนี้เย็นแล้วอะ บอกได้คำเดียวนะครับว่า เย็นมาก ผมไม่รู้ไงว่าต้อง มาต่อรถ ผมนึกว่าขับรถส่วนตัวขึ้นมาได้เลย ผมไม่รู้ว่าจะต้องมาต่อรถเมล์นะครับ เราเอาเสื้อมาแค่แค่นี้เอง แล้วแบบบรรยากาศแบบตอนนี้คือเย็นมาก ตอนนี้บ่ายสองสามสิบนาที นะครับ แค่นี้ก็หนาวแล้วเย็นแล้วอะ แล้วยิ่ง ถ้าไม่มีแดดนั้นแดดหมดไปนะ หนาว เราเดินขึ้นไปชมด้านบนกัน อันนี้คืออุโมงค์นะครับ คือ ปีนี้อาจจะช้านิดนึงมั้ง เพราะว่า บรรยากาศ สีของใบไม้นะครับ ยังเหลืองไม่เท่ากันเท่าไหร่ นะ โอ้โห ลมมา อื้อหือ เย็นมาก คือ เราเดินมาไกลได้พอสมควรแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความว่ามันชันนะครับ แต่คือบรรยากาศดีมาก ถ้าแดดหมดนะบอกเลยว่าหนาว ใช้คำว่าหนาวเลยอะโห ตรงนี้สวยมาก นี่เราก็ถึงยอดบนสุดแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกว้าง โห มองเห็นดูได้ทั้งหมดเลย เหมาะสำหรับมาปิกนิกนี่น่าจะดีมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนยอดสุดแล้วนะครับ คือที่ผมยืนตากแดดไม่ใช่อะไร หนาว หนาวมากๆเลย คือผมไม่รู้ว่าตัวขึ้นมาได้ ไม่ได้หาข้อมูลนะ เราก็นึกว่าขับรถขึ้นมาได้ เพราะว่าหน้าร้อนนะสามารถขับรถขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ต้องนั่งรถบัสมา คือตรงนี้มันมีบันไดลงไปข้างล่างด้วย คือเป็นทางลัดลงไป แล้วเมื่อกี้เราก็เดินอ้อมไปนู้นเลย แทนที่เราจะเดินขึ้นมาตรงนี้เลย ตัดลงมา เดินลงไปตรงนี้ดีกว่า ไม่ใช่อะไรหรอก เหนื่อย สกาเลตาโห ตรงนี้ก็สวยนะครับ บรรยากาศดีมากเลย ชอบชอบเป็นอุโมงค์สวยมากๆเลยนะครับ มีบันไดลงไปข้างล่างหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน คือเขาก็แจกแผนที่มานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไม่สนุก ไม่ท้าทาย ไปอย่างนี้แหละ ไปเรื่อยขอแค่แบบให้ทันรอบรถบัสเที่ยวซ้ายแล้วกันคือตอนนี้ผมไม่ได้ห่วงอะไรเลยนะครับ ผมห่วงอยู่อย่างเดียวก็คือ ยิ่งฟ้าใกล้มืดมากเท่าไหร่ ผมยิ่งหนาวมากเท่านั้น เพราะว่ามันไม่มีแดดแล้ว คือตอนเนี้ยแดดเริ่มบดแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันอยู่บนภูเขาด้วย แล้วสูงมากนะครับ แล้วคือหนาวอ่ะ คือเห็นบรรยากาศเนี่ยผมอยากมานั่งปิกนิกอะ น่าจะดีมากเลยแต่ว่า ห้ามนะครับคือห้าม เขาห้ามนะให้ชมได้อย่างเดียว เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นขยะให้กับ ธรรมชาตินะครับ คือที่เราเดินไปคือเราเดินขึ้นไปตรงนู้นเมื่อกี้แล้วตรงนี้มันก็ทะลุ ลงมาตรงนี้นะครับก็คือเดินกลับเส้นเดิมนั่นเอง ใบไม้ร่วงหรือว่าใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเองนะครับช่วงที่ชมบรรยากาศได้ดีที่สุดนะครับ ของประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะ เปลี่ยนสีไม่พร้อมกันคือจังหวัดผมเนี่ยช่วงที่ชมได้ดีที่สุดนะครับก็คือประมาณปลายเดือนสิบถึงต้นเดือนสิบเอ็ดนะครับ จะเป็นการชมใบไม้เปลี่ยนสีได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง สะพานทำไมเขียนว่าโซบะวะ หรือว่าเขาขายโซบะอะ อ๋อจะเป็นร้านของกินนะครับฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่โซบะที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับโซบะ โหสวยมาก ก็จะเป็นร้านขายกินหรือของฝากนะครับ เหนื่อยจากการเดินชมก็สามารถมาแวะซื้ออะไรทานได้นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนมากน่าจะเป็นพวกน้ำนะครับแล้วก็ พวกโซบะ ราเมงอะไรพวกนี้นะครับ กาแฟก็มีเนาะ ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะครับอากาศก็เริ่มเย็นลงเยอะแล้ว โดยเฉพาะผมเพราะว่ามีเสื้อแค่สองตัวเอง ก็เรากลับสี่โมงตรงพอดีนะครับที่เขากำหนดว่ารอบรถบัสรอบสุดท้ายนะครับ โหแบบ เย็นมากเย็นจริงๆก็ถ้าใครมาเที่ยวนะครับก็แนะนำเลยนะครับที่นี่นะครับจังหวัดนากาโน่นะครับเมืองมิโนวะนะครับ ก็คือมีอุโมงค์ใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเองนะครับสามารถมาเที่ยวได้นะครับก็ถ้าใครมานะครับก็แนะนำให้มาประมาณปลายเดือนสิบ นะครับหรือว่าต้นเดือนสิบเอ็ดก็น่าจะยังชมได้อยู่นะครับแต่อย่าลืมแจ็คเก็ตนะครับ เย็นมากๆเลยอากาศนะครับไว้คลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับもしこの動画が良かったらあのチャンネル登録お願いいたします。じゃあまた今度ね。バイバイ。